ทางด้านสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐครับก็เสนอรัฐบาลปรับปรุงถนน 80 เส้นทางเขตหนองจอกเนื่องจากถนนมีพื้นที่ดินลูกรังส่งผลต่อประชาชนผู้ใช้ทางสัญจรเป็นอย่างยิ่งครับ นายศิริพงษ์ รัสมี สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์รัฐสภาเกี่ยวกับการเสนอรัฐบาลให้ปรับปรุงถนน 80 เส้นทางสาธารณะในพื้นที่เขตหนองจอกหรือที่ประชาชนเรียกว่าถนนโลกพระจันทร์เนื่องจากมีพื้นผิวถนนที่เป็นดินลูกรังขรุขระส่งผลอันตรายต่อประชาชนผู้สัญจรไปมาโดยเฉพาะเวลาฝนตกซึ่งเขตหนองจอกทางทิศเหนือติดกับจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดนครนายกทิศตะวันออกติดกับจังหวัดฉะเชิงเทราหากเทียบถนนในเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยกับถนนใน3จังหวัดนี้ถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนายศิริพงษ์กล่าวอีกว่าขอฝากไปยังนายกรัฐมนตรีและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ดำเนินการปรับปรุงถนนและยกระดับเขตหนองจอกให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยการกระจายงบประมาณให้เท่าเทียมเนื่องจากตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาตนได้สังเกตในการกระจายงบประมาณในแต่ละเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครบางเขตมีพื้นที่น้อยหรือบางเขตมีพื้นที่เยอะกลับได้งบประมาณเท่ากันโดยอยากให้เปลี่ยนวิธีแนวคิดเพื่อยกระดับกรุงเทพมหานครและรองรับประชาชนที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ในเขตหนองจอกซึ่งเป็นพื้นที่กว้างเป็นธรรมชาติและมีคลองจำนวน104 คลอง อย่างไรก็ตามสสศิริพงษ์กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้จัดสรรในเรื่องของการลอกคูคลองจำนวน100 กว่าคลองในเขตพื้นที่หนองจอกเพื่อการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมและใช้ในการเกษตรซึ่งเขตหนองจอกถือเป็นพื้นที่ที่มีคลองมากที่สุดในกรุงเทพมหานคร